พอนั่งพิจารณาถึงความเหนื่อยของคนนะโยม มีโยมบางคนที่เขาบอกว่าพระอาจารย์ครับ ไม่รู้ว่าคนแกล้งรักผมเนี่ยเขาเหนื่อยหรือยัง แต่ผมที่แกล้งโง่ว่าเขารักเนี่ยผมเหนื่อยแล้วนะ ผมเหนื่อยแล้วนะพระอาจารย์ผมเหนื่อยแล้วนะที่ต้องรู้สึกว่าต้องแกล้งรักเขาอะ ส่วนไอ้คนที่แกล้งรักผมเนี่ย เขาเหนื่อยหรือยังผมก็ไม่รู้ ก็จึงมานั่งพิจารณาว่าจริงๆนะโยม คำตอบของการมีชีวิตเนี่ยมันไม่น่าจะต้องจะต้องเหนื่อยใจอะไรกันขนาดนี้นะ ก็คงจะเหนื่อยด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละโยมคนที่แกล้งรักเขา ก็คงจะเหนื่อยเพราะมันไม่ใช่ตัวตนจริงๆนะ มันไม่ใช่ตัวตนจริงๆมันไม่ได้รักเขาจริงๆก็ต้องแกล้งรักต้องเสแสร้งต้องแกล้งทำ ส่วนคนที่แกล้งโง่ว่าเขารัก ก็คงต้องเหนื่อยเหมือนกันก็เพราะว่า ก็มันไม่ใช่ตัวตนจริงๆก็ต้องแกล้งเหนื่อยแล้วเออต้องแกล้งรัก ต้องแกล้งโง่ แล้วก็ไม่รู้ว่าคนทั้งแกล้งรักทั้งแกล้งโง่ว่าเขารักเนี่ย ไม่รู้จะต้องไปหยุดความเหนื่อยกันอีกเมื่อไหร่ จริงๆนะโยมควรจะให้ชีวิตที่เป็นอิสระต่อกันและกันคืนกลับมาก็จะดี คำว่าให้ชีวิตอิสระก็คือมีความจริงใจต่อกันและกันเติมความจริงใจเข้าไปเยอะๆนะซึ่งบางทีเราก็ไม่ทราบว่าทำไมคนบางคนเขาต้องแกล้งรักคนอีกคนหนึ่งด้วยมีเหตุผลอะไรเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน ส่วนคนอีกคนหนึ่งก็เชื่อว่าเขาก็คงหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันว่า ทำไมเขาต้องแกล้งโง่ว่าเขารักด้วย ทำไมต้องแกล้งโง่ว่าคนคนนั้นเขารักเราด้วย คงเป็นความเหนื่อยด้วยกันทั้งนั้นแหละโยม คำตอบของคำว่ามีชีวิตเนี่ย การมีชีวิตที่ดี นะความหมายของคำว่าชีวิตไม่น่าจะต้องเป็นเรื่องของความเหนื่อย ลำบากใจอึดอัดใจทุกข์ทรมาน บางทีเราก็เพิ่งพ้นมาจากนรกนะโยมมาจากนรกพ้นจากความร้อนแสนร้อนพ้นจากความทุกข์ทรมานตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้นะว่านรกนี่พระองค์ไปเห็นมาแล้วว่ามันทุกข์ทรมานแสนสาหัสขนาดไหนบางทีเราพ้นจากนรกมาแล้ว ทำไมยังมาจมอยู่ในนรกในเมืองมนุษย์อีก งั้นถ้าหากว่าวันนี้ นะเราจะให้ความเป็นสวรรค์ต่อกันและกันให้ความสุขให้คำตอบของคำว่าชีวิตต่อกันและกัน อย่าให้ความเหนื่อยต่อกันและกันเลย นะให้ความจริงใจให้ความซื่อสัตย์ให้ สัจจะความจริงต่อกันและกันดีกว่าถ้าไม่รักเขาก็บอกไปตรงๆว่าไม่รัก นะคนใดที่พยายามไล่ล่าว่าเขาต้องรักสิแล้วก็ก็หยุดหลอกตัวเองเสียที นะหยุดแกล้งโง่ว่าเขารักเสียที มันก็จะได้พ้นจากนรกบนดิน ซึ่งอาตมาเชื่อว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ยังมีอยู่เยอะมากทีเดียวที่มีความทุกข์เพราะว่าแกล้งรักเขากับแกล้งโง่ว่าเขารัก เหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยแล้วนะคนแกล้งโง่ว่าเขารักนี่เหนื่อยแล้วนะคน อืม คนแกล้งรักนะเหนื่อยหรือยัง ก็เป็นเป็นคำที่ โยมเขาเคยบ่นให้ฟัง ฉะนั้นนะโยมนะให้ความซื่อสัตย์ต่อกันและกันบอกกันไปตรงๆเอาคำว่าชีวิตคืนกลับมา พ้นมาจากนรกแล้ว วันนี้เราจะไม่จมอยู่ในนรกของความร้อนแบบนี้อีก นะก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากข้อคิดเล็กๆน้อยๆขอให้ความเย็นบังเกิดมีแก่ทุกชีวิตขอเจริญพร